สวัสดีค่ะ วันนี้รายการหน้าต่างสุขภาพเราล่องใต้มาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เมืองหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ และที่นี่อำเภอเวียงสะค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเป็นโรงพยาบาลที่เกิดจากแรงศรัทธาของประชาชนที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีทั้งหมด 21 แห่งทั่วประเทศ ภาคเหนือ 6 แห่ง ภาคอีสาน 9 แห่ง ภาคกลาง 2 แห่ง และภาคใต้ 4 แห่งค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 40 ปีที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชได้ให้บริการประชาชน ภายใต้พระราโชบายขององค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นที่พึ่งของประชาชน ยามเจ็บป่วยได้รับการรักษาตามมาตรฐานวิชาชีพ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเวียงสะได้ยึดแนวทางการทำงานที่ทั้งสวยดีเก่ง ลงพื้นที่เพื่อชุมชน เพื่อประโยชน์ของประชาชนยังไงบ้างไปดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่พระอนุสาวรีย์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเวียงสะภายใต้ภูมิทัศน์ที่กว้างใหญ่และก็สวยงาม หลายคนคงสงสัยว่าทำไมถึงได้มาตั้งอยู่ที่นี่เราไปหาคำตอบกันค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ คุณหมอกำลังมาไหว้พระอนุสาวรีย์อยู่พอดีเลย เชื่อว่าหลายคนนะคะ คงอยากรู้ว่าทำไมพระอนุสาวรีย์ถึงตั้งอยู่ที่นี่ เดี๋ยววันนี้จะให้คุณหมอเป็นคนให้คำตอบค่ะ ก่อนอื่นให้คุณหมอแนะนำตัวกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงแพรวพันธ์แซ่ลีค่ะ กุมารแพทย์ประจำสมเด็จพระยุพราชเวียงสาค่ะ ก็ประวัติเบื้องต้นนะคะพี่เทียสค่ะ ในเดือนมีนาคม 2562 ค่ะ ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสาค่ะ ท่านธนินทร์ไกรวิเชียรและคณะได้มีการมาตรวจเยี่ยมโรงพยาบาล และมีการเยี่ยมชมและพบว่ามีดำริอยากให้ก่อสร้างอนุสาวรีย์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตค่ะ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อสมเกียรติภูมิ โดยการปรับภูมิทัศน์โดยรอบให้มีการขยายขนาดบริเวณฐาน ให้เราสามารถวางพวงมาลาในงานพิธีได้
แสดงว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็คือมีอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะขนาดเล็กก็เลยอยากจะปรับภูมิทัศน์ให้กว้างใหญ่ขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประวัติเพิ่มเติมที่อยากจะเล่าให้ฟังค่ะ จะเชิญคุณเทียสไปนั่งคุยกันดีไหมคะ
ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวให้คุณหมอเล่าให้ฟังต่อนะคะ ถึงความสำคัญแล้วก็ความเกี่ยวข้องของพระอนุสาวรีย์กับที่นี่ค่ะ
ค่ะก็อันดับแรกก็คือขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะคะ ในปี 2520 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้สถาปนาหม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิตเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตค่ะ เพื่อที่จะเผยแพร่พระเกียรติคุณและรับราชการสนองพระเดชพระคุณใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะ ทั้งภารกิจในประเทศและก็ในต่างประเทศค่ะ ก็ท่านเป็นผู้ที่มีความเมตตา มีความห่วงใยต่อความเป็นอยู่ของราษฎรนะคะ มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว แล้วก็ไม่หวาดหวั่นต่อความยากลำบากในแต่ละพื้นที่ แม้ว่าในบางพื้นที่จะมีความเสี่ยงต่อชีวิตก็ตาม ท่านก็ยังลงตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญ ทั้งพลเรือน ตำรวจ ทหาร อาสาสมัคร นอกจากนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะ ทางโรงพยาบาลและทางภาคเอกชนค่ะ ก็จะร่วมกันจัดงานวิภาวดีรำลึก เพื่อให้ราษฎรค่ะมีการวาง พวงมาลาต่อหน้าพระอนุสาวรีย์เป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านค่ะ
แล้วนอกจากนี้ค่ะสถานที่แห่งนี้คือด้วยความที่มีความกว้างใหญ่แล้วก็ภูมิทัศน์ที่สวยงาม ประชาชนข้างนอกสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ไหมคะ
ก็คือสถานที่คือมีความร่มเย็นค่ะ สามารถใช้ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้ค่ะ อาจจะสามารถมาเดินเล่นเพื่อผ่อนคลายได้ค่ะ
อย่างที่คุณหมอได้กล่าวไว้นะคะว่าพระอนุสาวรีย์ที่นี่ค่ะก็สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ท่านที่มีต่อพวกเรานะแล้วก็ที่นี่ค่ะก็ยังเป็นประโยชน์นะคะ ทั้งผู้ป่วยเจ้าหน้าที่ที่นี่แล้วก็บุคคลภายนอกก็สามารถเข้ามาใช้พื้นที่ที่นี่ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เห็นว่าที่นี่ปัญหาที่พบเป็นอันดับต้นๆก็คือเรื่องของปัญหาต้อกระจกใช่ไหมคะคุณหมอเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับจักษุแพทย์แต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่มาเล่าถึงประวัติที่นี่ให้เราฟังค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
แก่เลยไม่เห็นขึ้นโต ขึ้นโตจก เลยกาทีหลังนี่มาก็หม้อวะนี่ครั้งแรกวันนี้ เดี๋ยวว่ามาถึงกาหม้อก็แรงดี
มันจะข้าวเป็นฟ้าเป็นหม้อ เหล่ไม่ได้ต้นไม้ย่อยๆจะเหล่เป็นภูมิเป็นภูมิ เหมือนภูมิรอมาวัดไม่มีกิ่งไม่มีการ
ตอนแรกๆเราก็กังวลกลัวหมอพยาบาลอะไรก็จะไม่ดี แต่พอมาทำแล้วเขาให้ บริการอย่างดีมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลย ตั้งแต่ห้องแรกจนมาห้องนี้และห้องผ่าตัด หมออะไรดีมากเลย
อีกหนึ่งปัญหาที่พบค่ะในประชาชนในพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนั่นก็คือปัญหาเรื่องการมองเห็นค่ะ ที่นี่จึงมีการเปิดบริการนะคะ การผ่าตัดต้อกระจกนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เพียรอยู่กับแพทย์หญิงยานินนะคะ ซึ่งเป็นจักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะซึ่งคุณหมอค่ะเป็นคนที่รักษาผู้ป่วยนะคะ ที่เป็น ต้อกระจกใช่ไหมคะคุณหมออยากให้เล่าถึงบริการของที่นี่หน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เปิดให้บริการตรวจตาในผู้ป่วยทั่วไปนะคะ ในวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์อะค่ะ
ก็คือวันจันทร์พุธศุกร์ใครก็ได้เพศไหนอายุไหนก็ได้
ใช่ค่ะ
อยู่ในพื้นที่คือถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ามีความผิดปกติทางสายตาก็มาใช้บริการสามารถมาตรวจเบื้องต้นที่นี่ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็อาจจะมีความผิดปกติอย่างเช่นปวดตาเคืองตา
ค่ะ
มองเห็นไม่ชัดมีตาภาวะตาแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะมารับบริการตรวจตาได้ค่ะ
ค่ะแล้วในเรื่องของการบริการที่บอกว่ามีการผ่าตัดต้อกระจกของที่นี่ล่ะคะคุณหมอ
ก็ในส่วนของคลินิกตานะคะก็จะมีการให้บริการตรวจตาโดยจักษุแพทย์นะคะก็โดยตรวจโดยใช้กล้อง slit lamp ซึ่งเป็นกล้องจุลทรรศน์พิเศษอะค่ะก็คือจะตรวจ โดยจักษุแพทย์โดยตรวจส่วนประกอบของลูกตาทั้งภายในและภายนอกอะค่ะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็คือจะเป็นพยาบาลค่ะสามารถที่จะตรวจ ค่าสายตาสายตาสั้นยาวเอียงได้อะค่ะแล้วก็ตรวจวัดความดันลูกตาได้แล้วก็มีการตรวจ ภาพถ่ายจอประสาทตาค่ะแล้วนอกจากนี้ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยที่มีภาวะของต้อกระจกนะคะเราก็สามารถที่จะวัดเลนตาเพื่อนำไปใช้ประกอบในการผ่าตัดได้อะค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือสามารถผ่าตัดที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วในส่วนของห้องผ่าตัดนะคะก็เราก็จะสามารถที่จะผ่าตัดได้ ค่อนข้างหลากหลายเช่นกันแต่ว่าตอนในช่วงนี้เราจะเน้นในเคสของผู้ป่วยที่เป็นต้อกระจกอะค่ะโดยการผ่าตัดก็มีหลายวิธีนะคะก็อย่างเช่นการผ่าตัดต้อกระจกแบบเปิดแผลเล็กเปิดแผลใหญ่หรือว่าการ แขวนเลนตากับเยื่อบุตาขาวอะค่ะ
อืมค่ะแล้วที่ผ่านมาค่ะความพึงพอใจทั้งของคนไข้เองแล้วก็คุณหมออะค่ะจากการที่ได้เข้ามารับบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คนไข้โดยส่วนใหญ่นะคะก็ ได้ผลที่ค่อนข้างน่าพึงพอใจเลยทีเดียวอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันก็จะมีคนไข้ที่เป็นต้อกระจกแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อน อย่างเช่นเกิดภาวะต้อหินหรือว่าเกิดภาวะของ
อืม
ลูกตาอักเสบจากการเป็นต้อกระจกเวลานานๆการผ่าตัดก็อาจจะยัง ช่วยให้คนไข้แค่บรรเทาอาการเจ็บปวดได้แต่ว่าการมองเห็นก็อาจจะดีขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้พึงพอใจมากอะค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าคนไข้ที่เข้ามารับบริการที่นี่กลับมามองเห็นได้อีกครั้งสำหรับบางคนที่มองเห็นไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนแต่ถ้าเกิดมีภาวะแทรกซ้อนก็ต้องเป็นการบรรเทาใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะแต่ก็บางคนก็หลังจากมีภาวะแทรกซ้อนบางคนก็จะถ้ามารักษาได้ทันก็จะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น
ก็คือหายเลยหายเป็นปกติเลยใช่ไหมคะอ๋อเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคนไข้ด้วยนะคะว่าจะรีบมารักษาให้ทันหรือเปล่าแล้วอย่างนี้ค่ะคนที่จะมารักษาหรือว่าคนที่เริ่มรู้สึกอะค่ะจะต้องมีอาการแบบไหนถึงต้องรีบมาโรงพยาบาลมาหาคุณหมอคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะคะว่า ต้อกระจกเนี่ยก็คือ โดยทั่วไปมักจะเกิดในคนสูงอายุก็คืออายุประมาณ 50 ปีขึ้นไปอะค่ะ ถ้าหากว่าพบว่ามีอาการตามัว มองเห็นเหมือนฝ้าเป็นฝ้าเป็นหมอกอะค่ะ เหมือนมีอะไรมาบังอยู่ หรือว่า ในคนที่มีภาวะสายตาสั้นแล้วต้องเปลี่ยนแว่นตาบ่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะ แนะนำให้มาตรวจก่อนนะคะ
อื
แต่นอกจากคนสูงอายุนะคะต้อกระจกก็สามารถที่จะเกิดได้ในคนอายุน้อยๆได้เช่นกัน
ม
อย่างเช่น ผู้ป่วยที่เคยอุบัติเหตุที่ตามาก่อน หรือว่าคนที่ใช้ยาสเตียรอยด์เป็นเวลานานๆ
ค่ะ
หรือว่าเคยได้รับรังสีบริเวณช่วงของศีรษะขึ้นไป
อืม
หรือว่าคนที่ ได้รับรังสีอัลตราไวโอเลตเป็นเวลานานๆนะคะ ก็สามารถที่จะเกิดต้อกระจกได้
ค่ะ
อันนี้ก็เลยจะแนะนำให้ทั้งคนที่อายุมากและอายุน้อยถ้ามีปัญหาเรื่องของการมองเห็น แนะนำว่ามาตรวจตาก็ได้ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าก็เป็นการบริการอย่างทั่วถึงนะคะเพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่ต้องเดินทางเข้าไปในเมืองใหญ่นะคะไม่ต้องไปโรงพยาบาลในเมืองไกลๆก็ได้มาที่นี่ก็มีบริการในเรื่องของจักษุแพทย์ที่ครบถ้วนนะคะแล้วในอนาคตค่ะคุณหมอมีการ จะพัฒนายังไงต่อไปบ้างเพื่อให้เข้าถึงประชาชนมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็ในอนาคตที่จะวางแผนก็คืออยากจะที่จะไปลงชุมชนเพื่อที่ให้คนไข้สามารถที่จะเข้าถึงได้เร็วขึ้นนะคะ ก่อนที่คนไข้จะมีภาวะแทรกซ้อนจากการเกิดต้อกระจกอะค่ะฝากถึงประชาชนในพื้นที่อำเภอเวียงสาแล้วก็อำเภอข้างเคียงนะคะถ้าหากว่ามีปัญหาของการมองเห็นก็สามารถที่จะมาติดต่อขอรับบริการโรงพยาบาลเวียงสาได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะค่ะนอกจากปัญหาเรื่องการมองเห็นแล้วนะคะที่นี่ก็ยังมีอีกหนึ่งโรคที่ก็ระบาดมาเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของโควิดนั่นเองนะคะส่วนที่นี่เขาจะมีการรับมือยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมออีกท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ในช่วงนี้ค่ะที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของโรคระบาดใหม่ที่เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วก็ประเทศไทยของเราก็ได้รับผลกระทบนะคะมาเป็นเวลา2ปีแล้วแล้วก็ยังคงระบาดอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือโรคโควิด -19 นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าที่นี่เขามีการจัดการยังไงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับนายแพทย์ปฏิพัฒน์ทรัพย์วรฤทธิ์นั่นเองนะคะอยากจะให้คุณหมอค่ะเล่าถึงเรื่องการรับมือกับโรคโควิดที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
ครับก็ครับโควิดนะครับก็คือระบาดมาตั้งแต่ปี 2019 นะครับก็คือระยะแรกเนี่ยก็คือเป็นโรคระบาดใหม่เรายังไม่มีองค์ความรู้ที่เป็น standard นะครับยังไม่มีความรู้ที่องค์ความรู้ที่ชัดเจนเรายังต้องอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆทำให้มีการจัดการเรื่องคนไข้การรักษาแนวทางการรักษาเนี่ยยังไม่มีชัดเจนนะครับในระหว่างนี้ก็ต้องอัปเดตข่าวสารข้อมูลของ WHO ของ CDC จากต่างประเทศว่าเขามีแนวทางการรักษาอย่างไรบ้างครับแล้วก็ ช่วงระบาดแรกๆของที่มาถึงโรงพยาบาลที่อำเภอเวียงสะเนี่ยครับก็เริ่มแรกเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนวอร์ดจัดย้ายวอร์ดให้คนไข้ที่ไม่ใช่โควิดเนี่ยไปนอนอีกตึกหนึ่งแล้วก็คนไข้โควิดก็แยกอีกตึกหนึ่งแล้วก็บริหารจัดการเวร
อืม ค่ะ
ครับอีกที่
คือเรียกได้ว่าต้องจัดการทรัพยากรที่มีอยู่
ครับ
แล้วก็บุคลากรที่มีอยู่ให้เพียงพอกับจำนวนคนไข้ทั้งคนไข้เก่าที่มีอยู่แล้วที่โรงพยาบาลแล้วก็ คนไข้ที่ติดโควิดมาตอนนั้นที่เพิ่งติดเลยอะค่ะมาที่อำเภอเราเยอะไหมคะคุณหมอ
ตอนแรกก็คือยังไม่ถึง10คนก่อนครับหลังจากนั้นเมื่อระบาดมากขึ้นก็20คน30คนแล้วแต่วันเลยครับก็สะสมแล้ววันหนึ่งที่มากที่สุดเนี่ยเท่าที่เคยดูเนี่ยประมาณ60กว่าคน
ค่ะ โอ้โห
ร่วมกับคนไข้ที่ไม่ใช่โควิดด้วย
ค่ะแล้วตอนนั้นนะคะอย่างมาที่โรงพยาบาลนะคะนอกจากการคัดแยกผู้ป่วยแล้วการย้ายวอร์ดการจัดการกับบุคลากรเรามีการคัดกรองคนไข้ยังไงบ้างคะเพราะว่าน่าจะมีคนที่มาจากต่างถิ่นด้วยแล้วก็คนในพื้นที่ด้วย
ก็จะมีโซนที่เรียกว่า ARI กับคนไข้หรือว่าที่มีความเสี่ยงสูงมีอาการของการทางเดินหายใจก็จะแยกมาแล้วก็ถ้าเข้าข่าย ว่ามีปัจจัยเสี่ยงสูงสัมผัสใกล้ชิดกับคนไข้โควิดก็จะมีการคัดกรองตรวจ ATK หรือว่าถ้า ATK มันขึ้น2ขีดก็จะตรวจ
ค่ะ
PCR ต่อในช่วงแรกครับ
อืม ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยก็จะเหลือแค่การตรวจ ATK หรือว่า FIA ถ้าขึ้น positive ก็จะรับการรักษาเลยไม่จำเป็นต้องส่ง
ค่ะ
PCR ซ้ำ
อ๋อก็คือตอนนี้ถ้าตรวจเจอเชื้อว่าเป็นโควิดก็รักษายังไม่ถึงขั้นต้องตรวจว่าแยกเป็นเชื้ออะไรใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับในเบื้องต้นแต่ถ้าคนไข้มีอาการอย่างเช่น
ค่ะถึง
มีอาการมากจำเป็นต้องได้รับมานอนโรงพยาบาลก็จะตรวจ PCR
ค่ะ
ทุกรายครับ
ค่ะแล้วที่ผ่านมาถึงขั้นต้องเปิดโรงพยาบาลสนามเลยไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าจำนวนคนไข้เราเยอะมากทำให้
อืม
ทางจังหวัดเนี่ยมีการเปิดโรงพยาบาลสนามที่ราชภัฏ
ค่ะ
ครับของอำเภอเวียงสะเองเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่า community isolation หรือว่าการอาชีพทำให้สามารถส่งคนไข้ที่อาการน้อยปัจจัยเสี่ยงต่ำหรือว่าคนไข้ที่ไม่มีอาการส่งไปพักฟื้นกักตัวที่การอาชีพเราเรียกว่า
อืม
community isolation ครับ
อ๋อแล้วจำนวนคนที่มารักษาที่นี่กับจำนวนการหายอะค่ะเป็นที่น่าพอใจของคุณหมอไหมคะ
เป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่าคนไข้บางคนที่มีภาวะแทรกซ้อนก็มีบ้างแต่ว่าเทียบกับคนไข้ที่หายดีก็เป็นอัตราส่วนที่มากขึ้นมากกว่าคนไข้ที่อาการเยอะนะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าส่วนมากที่ติดเชื้อแล้วก็มาคือสามารถที่จะ
สามารถรักษาอาการไม่หนัก
อาการไม่หนักด้วยแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนก็ยังรักษาหายได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยคุณหมอก็น่าจะมีความกดดันพอสมควรเนาะเพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่าเป็นโรคระบาดใหม่ด้วยบวกกับจำนวนคนไข้เดิมที่เราต้องดูแลอยู่คนไข้ใหม่ที่มาแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์อะไรทุกอย่างคือใหม่หมดตอนนั้นคุณหมอรับมือกับปัญหายังไงบ้างคะ
ใช่ ครับ รับมืออย่างแรกก็คือ1ก็คือต้องหาความรู้ครับความรู้เป็นสำคัญที่สุดก็เราต้องอัปเดตความรู้ตลอดเวลาแล้วก็มากระจายความรู้ให้ทีมงานเจ้าหน้าที่ของเราเพื่อให้เป็นแนวทางในการรักษาเดียวกันนะครับแล้วก็พยายามให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับว่าเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนก็เหนื่อยทุกคนเพราะว่ามันเป็นโรคใหม่เรายังไม่
ค่ะ ค่ะ
เรายังไม่คุ้นชินกับมันนะครับเราก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็ พยายามคุยกันเยอะๆครับ
เชื่อว่าน่าจะต้องมีคนที่ต้องทำงานเกินเวลาอย่างคุณหมอเองการทำงานของเราเพิ่มหรือว่าหนักมากขึ้นไหมคะคุณหมอ
ครับก็ช่วงโควิดก็แน่นอนครับหนักมากขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าจำเป็นต้องทำแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือกำลังใจครับจากเจ้าหน้าที่ด้วยกันเอง
ค่ะแล้วกำลังใจจากคนไข้ล่ะคะคุณหมอที่มารักษากับเราอะไรเงี้ยแล้วเขาหาย
ครับก็เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าคนไข้ก็จะดีใจเพราะว่าแบบถ้าไม่ได้เป็นอาการมากอาการน้อยคนไข้หายคนไข้ก็จะ โอเคหมอก็สบายใจ
ค่ะแล้วอย่างในชุมชนนะคะทางโรงพยาบาลของเรามีการออกไปให้ความรู้หรือว่า มีการแนวทางการป้องกันหรือว่าเรื่องของวัคซีนยังไงบ้างคะ
ครับก็ของโรงพยาบาลเราก็จะมีจัดการฉีดวัคซีนก็ตามนโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขครับก็จะมี walk in สามารถฉีดได้แล้วก็สามารถจัด เป็นฉีดวัคซีนตรงเต็นท์ตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีการตรวจ เชิงรุก ATK เป็นถ้าคนไข้ที่มา admit เนี่ยเราก็จะพยายามซักประวัติว่าคนไข้ไปมีคลัสเตอร์ตรงไหนมีปัจจัยเสี่ยงตรงไหนก็จะส่งการตรวจเชิงรุกโดยการตรวจ ATK ตามชุมชนนั้นๆนะครับ
ค่ะสุดท้ายให้คุณหมอฝากถึงคนไข้หรือว่าประชาชนในพื้นที่หน่อยค่ะเพราะว่าตอนนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่แหละจะฝากใจไว้กับโรงพยาบาลยังไงได้บ้างคะ
ครับก็ถ้าหนึ่งเลยนะครับก็อยากให้คนไข้ป้องกันตัวเองหนึ่งก็คือสวมหน้ากากอย่าไปที่ชุมชนแออัดแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือการฉีดวัคซีนนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การป้องกัน การติดเชื้อแต่ว่า เป็นการป้องกันอัตราการเสียชีวิตอัตราการเป็นโรคที่รุนแรงได้ดีมากนะครับก็อยากให้ป้องกันตัวเองแล้วก็หมั่นฉีดวัคซีนแล้วก็ถ้ามีอาการก็อยากให้มา รีบตรวจที่โรงพยาบาลเวียงสาของเราได้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ก็ช่วงแรกที่เป็นคือมีไข้ไอเจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูก แล้วก็มันจะเริ่มเหนื่อยช่วงหลังจากที่เป็นประมาณ 3-4 วันอะแบบว่าลุกขึ้นจากเตียงก็เหนื่อยแล้ว เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลก็มีการ ฉีดยาให้ยากิน แล้วก็มีเอ็กซเรย์2 วันครั้งค่ะ เข้ามารักษาก็มีคุณพยาบาลมีคุณหมอ ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ มีดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอะค่ะ ว่าพูดว่าได้อย่างนั้นเลย ที่โรงพยาบาลยุพราชเวียงสานี้นะคะ
การทำงานของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเวียงสะในการป้องกันและรักษาโรคโควิด -19 ซึ่งผลสัมฤทธิ์ที่ได้ก็เป็นที่น่าชื่นชมมากค่ะวันนี้เรามาดูกันค่ะว่าโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเวียงสะลงพื้นที่เพื่อชุมชนเพื่อประโยชน์ของประชาชนยังไงบ้างไปดูกันค่ะ จากที่ได้ลงพื้นที่เยี่ยมติดตามผู้ป่วยโควิดมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและอสม.ได้ร่วมลงติดตามเยี่ยมบ้านพร้อมเน้นย้ำในมาตรการป้องกันตัวให้เข้มทั้งการใส่หน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้านล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างไม่ไปในที่คนหนาแน่นตรวจวัดไข้และสแกนไทยชนะ ผู้ป่วยรายนี้เป็นการเยี่ยมติดตามหลังจากหายเป็นปกติ และมีทีมคอยติดตาม โดยมีอสม.และเจ้าหน้าที่รพสต.คอยติดตามดูแล หากพบรายใดมีอาการก็จะแจ้งให้ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะเพื่อเข้ารับการรักษาต่อไป และยังคงสู้ดูแลพี่น้องประชาชนอำเภอเวียงสะและอำเภอใกล้เคียงอย่างเข้มแข็งต่อเนื่อง ก็ขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคน และพี่น้องอสม.ผู้เกี่ยวข้องที่ช่วยกันดูแลอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของการพัฒนาความก้าวหน้าของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะในการทำงานทั้งสวยดีเก่งและการทำงานในชุมชน เพื่อให้โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นที่พึ่งของประชาชนในยามประชาชนเจ็บไข้ได้ป่วย และเป็นโรงพยาบาลของประชาชนอย่างแท้จริง และแน่นอนค่ะ การพัฒนาก็ยังจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ครั้งหน้าเราจะไปชมเรื่องราวของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่ไหน รอติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ